สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็มาปักเบ็ดกันครับ บรรยากาศก็ดีครับ ฝนก็จะตกเนาะ นะผมก็มาลองปักดูครับ ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ มันมีความสุขนะครับ ที่ได้ปักครับ จะหมานไม่หมานก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะรีบปักครับ ฝนจะตกแล้วครับผม นะครับ เอาครับ ตัวแรกมาแล้วครับ หลังจากฝนตกเนาะ ผมไม่ได้มานะครับ ไซส์ก็สวยๆนะครับ พอมีแต้มเอาไว้ตำน้ำพริกนะครับผม <laughs> เป็นไรครับ หมานไม่หมานก็ แต่ก็พอได้นะครับ <laughs> ไปเลยครับ เดี๋ยวเกะกันนะครับ ฝนเริ่มรินแรงนะครับ ถ้ามีแต้มเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ผมนี่เบ็ดก็ใส่ไม่เสร็จนะครับ ฝนตก เดี๋ยวจะใส่เพิ่มครับ ไปครับผม ผมก็พักอยู่ที่กระท่อมนะครับ ฝนตกรินๆนะครับ นั่งอยู่คนเดียวครับ ชิวๆ ได้ปลาหนึ่งตัวครับ รอบแรกครับ บรรยากาศดีนะครับ มาครับ นอนกระท่อมนะครับผม พี่น้อง ผมก็ใส่เพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวนั่งรอครับ ไปดูอีกรอบนะครับ แล้วก็จะกลับบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเช้าด้วยนะครับ เบ็ดมันติดกันนะ แกะไม่ได้นะครับ เหลือสามคันเนี่ย เดี๋ยวนั่งสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปยามกันครับ ครับพี่น้อง ไปดูเบ็ดกันนะครับ ได้เวลาแล้วครับ จะมีแต้มหรือไม่มีแต้มยังไงก็รอดูนะครับ หมานไม่หมานก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ได้อยู่ตัวหนึ่งแล้วครับ ไม่แห้วแล้วครับ ไปครับผม อ่ะ นี่มันจะมีแต้มไหมน้อง ปลาลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ใส่เดียวกันเลยเนาะ นี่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 น้อง มัน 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 เฮ้ย มันพี่น้อง พอได้ตำน้ำพริกนะ นึกว่าจะไม่หมานนะ ใส่กล้องกันครับ นี่ครับ สองตัวครับ นะครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้มาสายนะครับ ฝนเพิ่งหยุดครับ ถ้ามีแต้มจะถ่ายดูนะครับ เอาเร็ว งูติด ผิดคิวไอ้หนู โอ้หลุดแล้ว โอ้ย ดีแต่มันหลุดไวนะครับ ผิดคิวไอ้น้อง งูน่าจะงูไม่รู้ครับ งูอะไร ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ยังไม่ได้สักตัวครับ กูเป็นงูอีกนะฮะ ดูเบ็ดครับ ปลาไหนมันจะอยู่ให้ผม ปลานี่นะ เออ อยู่ไหมเนาะ กลัวจะเป็นงูนี่แหละ โอ้ ขาด บรรยากาศดีนะครับ กระท่อมของผมเองนะครับ น้านี้ก็ปักอยู่สี่ห้าคันนะครับ ผมลองปักดูครับ แต่ก็มีการกินเหยื่ออยู่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้สักตัวนะครับ ตอนเช้าไม่ได้สักตัวนะครับ ตอนกลางคืนได้สองตัวนะพี่น้อง แต่ก็มีความสุขครับ ได้ใส่นะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ใส่เบ็ดเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ